อ่ะ <coughs> โอเคต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะผมพบรายการ Nick in Gamer กับผมเลยผมในเกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันอีกเช่นเคยนะผมนะสำหรับวันนี้นะผมเราจะมาเล่นในส่วนของกิจกรรม Special Mission นะครับผม เดี๋ยวนะแป๊บนึงคือวันนี้ถ้าเกิดพูดผิดตรงไหนหรือว่าแบบลิ้นพันก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับผมนะโอเคสำหรับตัว Special Mission นะผมนะ ตัวของ Searching Mission ที่เป็น 7 Star นะครับผมก็เป็นด่านพิเศษที่มีทั้งหมด4ด่านด้วยกันด่านแรกจะเป็นในส่วนของด่านการเก็บตั๋วที่เราจะเล่นวันละครั้งนะครับผมนะเพื่อที่จะได้ว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้ตั๋วอะไรบ้างซึ่งครั้งแรกที่ผมเล่นเนี่ยผมได้ตั๋ว Silver มา1อันแต่ผมลืมใช้ตัวละครโบนัสนะครับผมนะแล้วผมเสียใจมากเลยเพราะว่าผมได้ชิ้นส่วนตัวของมินาโตะนะผมปลด7ดาวไม่ครบนะผมต้องรออีเวนต์ต่อไปว่ามันจะมีให้แลกตอนไหนนะก็เลยกลายเป็นว่าต้อง มาเล่นแบบไม่7ดาวครับผม6ดาวแล้วกันนะผมนะโอเคซึ่งด่านมีทั้งหมด3ด่านด้วยกันด่านระดับบรอนซ์นะผมนะผมมีตั๋วอยู่9ใบนะผมนะ Silver มีอยู่3ใบนะครับผมนะแล้วก็ระดับ Gold นะผมนะมันมีอยู่จริงนะผมนะมีอยู่1ใบนั่นเองซึ่งคาดหวังและผมหวังมากๆว่าผมจะได้ในส่วนของกุญแจนะผมนะค้อนผมไม่สนใจนะผมลูกแก้วไม่ค่อยสนเท่าไหร่ขอกุญแจนะผมนะมันเป็นสิ่งที่คือต้องบอกเลยว่าตอนนี้ปัจจุบันการอัพ link board เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมก็ว่าได้นะผมนะ ทีนี้ผมจะเล่นในส่วนของด่านบรอนซ์นะครับผมนะแล้วก็ด่าน Silver ด่าน Gold อย่างละครั้งผมนะแต่ว่าที่เหลือที่เป็นจำนวนครั้งเนี่ยผมจะตัดเป็นในส่วนของตัวของรางวัลให้ดูว่าผมได้อะไรบ้างนะครับผม อ่ะทีนี้ เรามาดูกันนะผมนะตัวของตัวละครเนี่ยตัวหลักที่ผมจะเล่นคือมินาโตะผมซึ่งคงต้องขอยืมของชาวบ้านหน่อยแล้วกันนะผมมาดาระเพราะว่าผมไม่รู้ว่า CP กับตัวของ ATK หรือของต่างๆมันจะพอหรือเปล่าและก็ในส่วนของตัวรุ่น2เนี่ยผมก็ทำมาแบบว่ายัดของให้มันพอไปได้นางาโตะก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมจัดไว้อย่างนี้อยู่แล้วผมแล้วก็เมย์ก็ใส่เป็นการ์ดเพิ่มไปนะครับผมนะแล้วก็ตัวละครอัพแค่นั้นเอง ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะแต่ก็หวังว่าจะรอดนะผมอ่ะไป ซึ่งก็มันจะคล้ายๆกับตอนที่เราเล่นเป็นในส่วนของ Searching Mission นะผมนะรอบพิเศษของตอน3.5 ปีนะครับผมนะซึ่งมันจะมีให้เล่น10วันใช่ไหมล่ะก็สลับอันนั้นอ่ะคือผมก็เล่นต่อเนื่องทุกวันใช่ป่ะแต่ผมจะทำแบบเหมือนกันกับของรอบนั้นก็คือจะเล่นทีเดียว1รอบแล้วก็ที่เหลือจะให้ดูเป็นของรางวัลนะผมนะก็คือด่านมันเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะ อู้ ตัวยันถึกเกิน ถึก ทีมผมไม่มีตัวฮิวด้วยสิ โอเค ห้องนี้เคลียร์ อ้าว โอเค มันจะเชื่อมกับห้องแรก ทีนี้ ห้องนี้ก่อนแล้วกัน ผมว่าถ้าผมไม่ใส่กล่องมานี่ผมไม่น่าพอ เพราะผม skill วืดบ่อยมากเลยอะ นั่นคือห้องสุดท้ายห้องจบนะผม เพราะฉะนั้น โอเค มาห้องนี้ หลบกันดีจังเลยนะ พวกนี้เนี่ย ทันอยู่แหละมั้ง วิ่งเนี่ยด้วยความเร็วแสงเลยครับตอนนี้
飛雷神時空疾風閃光蓮の弾ゼロ式。
โอ้ ผมไม่แน่ใจว่าเคลียร์หมดหรือเปล่าด้วยสิ เดี๋ยวต้องไปดู เดี๋ยวตอนที่ผมเล่นรอบต่อไป เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่า <laughs> ผมเคลียร์หมดหรือเปล่า
負けちゃいけないんだ。
<laughs> แต่นี่แค่รอบแรกผมไม่เป็นไร มันยังแบบพอได้อยู่
火影に立つ者は。
โหจะเสียเวลามากเลยอะ เพราะว่า ตัวโบนัสผมไม่ได้อัพไง มันมีนักโตผมกด7ดาวไม่ได้ด้วยอะ โอ้โห ได้ของอย่างสุดบรรเจิดเลย นี่ขนาดตัวโบนัส4ตัวเนี่ย ระดับบรอนซ์นะผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นในส่วนของของรางวัลว่า แต่ละรอบผมได้อะไรบ้างนะครับผม เหมือนเป็นการ confirm จริงๆนะผมว่า
負けちゃいけないんだ。火影に立つ者は。
ตัวของด่านบรอนซ์เนี่ยมีอยู่เพียงแค่5กล่องนะผมนะ ให้น้อยกันเหลือเกิน และก็ได้ของเหมือนเดิมตามเคย โอเคไปต่อครับผม โคตรสุดแล้วผม ให้กันไปไม่ได้เหรอ คือรอบนี้ผมลองเปลี่ยนจากรุ่น2เป็นเอลจีเพื่อเร่งความเร็วดูนะผมนะ แต่รู้สึกว่าเร่งเร็วไปก็ไม่ได้ช่วยแล้ว เพราะว่ามันลดกล่องลงไป1 แล้วก็ลดโอกาสออกของดีออกไปด้วยผม แล้วก็ อะไรอะ เหลือเวลาเยอะไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับผม <laughs> นั่นแหละก็ต้องรออยู่ดี ไปต่อ พอดีทำลายหม้อไม่แตก <laughs> อยากเล่นนางาโตะแล้วตัดหม้อไม่แตก นั่นแหละครับผม ทันไหมวะ ได้อยู่มั้ง นั่นแหละ ได้ อะไรนะ หินกันใบ อันเนี้ยโคตรอยากได้เลยนะผม เดี๋ยวต้องไปอัพต่อ บายละ ว้าว ปรบมือเลยครับงานนี้กันใบ2รอบติด โอเค เยี่ยม เหมือนจะดีแต่มีหมดแล้ว แล้วตัน 999 หมดทุกอันซะด้วย โอ้ จบรอบสุดท้าย ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากกันใบที่ดีที่สุด2รอบติด <sighs> ไปต่อ ทีนี้จบด่านบรอนซ์เป็นแล้วนะผมกว่าจะจบได้ลำบากลำบนเหลือเกิน มาต่อด้วยด่าน silver กันนะผมนะ ซึ่งมีอยู่3ตัวด้วยกันนะครับผมนะ แล้วก็ของรางวัลสูงสุดจะเป็นในส่วนของการ์ดกบเซียนทองนะครับผมนะ ก็ เอาไม่สิ รางวัลสูงสุดมี2อย่างคือการ์ดกบเซียนทองกับการ์ดกบลุงนะครับผมนะ ถ้ากบลุงมาก็โอเคเหมือนกันนะ มาเรามาดูกันว่า ระดับ silver มันจะอะไรขนาดไหน แต่ก็ที่จริงผมก็เล่นจบไปแล้วรอบหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนั้นเล่นด้วยใช้ตัวละครที่ไม่ใช่โบนัส มันก็เลยได้ของไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบนี้ใช้ตัวโบนัสมันจะเป็นยังไงนะครับผม
黄色い閃光が相手になる。行くぞ。逃がさないよ。
ไปแล้วหนึ่ง
一瞬で決める。行くぞ。逃がさないよ。一瞬で決める。行くぞ。逃がさないよ。
หืม
一瞬で決める。行くぞ。一瞬で決める。逃がさないよ。行くぞ。逃がさないよ。行くぞ。一瞬で決める。行くぞ。一瞬で決める。
逃げられないわ。
行くぞ。
นั่นคือห้องสุดท้าย โอเค ย้อนกลับมา
行くぞ。一瞬で決める。逃がさないよ。行くぞ。一瞬で決める。
จะไปไหน
逃がさないよ。
逃げられないわ。
อู้
逃がさないよ。
โอเค ห้องสุดท้าย
逃がさないよ。
โอ้ไม่เข้าสักอันเลยเหรอ เอ้ย skill กระสุนกงจักรเข้าสวย อู้ เอาเรื่องอยู่นะ silver หมดละ น่าจะหมดแล้วนะ โอเค เกลี้ยงเรียบร้อย ขึ้นห้องบนสุดกัน
飛来神時空疾風閃光蓮の弾ゼロ式。
ได้ โอเคจบ โอเค ทีนี้รู้ห้องรู้ทางแล้ว ต่อให้ตีห้องธรรมดาไปยังไงมันก็ไม่ได้ของอยู่ดีอ่ะ มันต้องตีเฉพาะยันเท่านั้น ก็คือยัน4จุดสีม่วงนะผม แล้วก็ หม้อ <laughs> 1 อันเป็น5กล่อง ก็คือด่านหนึ่งมันได้แค่5กล่องอ่ะ ได้น้อยมากเลยอ่ะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมเนี่ย
負けちゃいけないんだ。
ฮะ
火影に立つ者は。
แล้วก็ของฟรีอย่าคิดมากครับผม ของฟรีอย่าคิดมาก โอเค เฮ้ยดีนะ การ์ดกบเซียนเงิน2ใบ ฟ้า1 เขียว1 โอเค โอเคเลย เดี๋ยวทีนี้ขอตัดไป อีก2ชิ้น อีก2ใบแล้วกัน ผมมีตัวเหลืออีก2ใบของ silver ดูของรางวัลอีก2รอบกันนะครับผม มา ของรางวัลรอบ2คนดีใจดีไหมเนี่ย กบทอง1ใบ <sighs> มันก็ เอานะ ก็ยังดีวะ ได้ของทอง อีกอันหนึ่งสุดท้ายครับผม มา สุดท้ายและท้ายสุดของ silver แต่ก็นะ อยากได้กบเซียนเพิ่มอีกสักหน่อย แต่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <coughs> มา จบระดับบรอนซ์และ silver ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ด่านสุดท้ายนะผมนรกขุมสุดท้ายของเรา ตั๋วทองคำ เล่นรอบเดียว ม้วนเดียวจบ คาดหวังอย่างมากนะครับผม กุญแจ10ดอก กราบไหว้ขอ ละนะครับผม มา <sighs> คือต้องบอกว่าด่านนี้มันบังคับอัพมากๆเลยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้อัพ4ตัวนี้ไว้เนี่ย แล้วแบบต้องการจะเล่นด่านเนี้ย ต้องอัพ4ตัวต้องอัพตัวใดตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวนำทีมอะ
黄色い閃光が相手になる。一瞬で決める。
โอเค ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ อัดอยู่ใช่ไหม อัดอยู่ เอาว้าว ห้องนี้เหรอ โอเค เข้าใจง่าย อะไรวะรุ่น2เหรอ โอเค โอเค เอ้ยอันนี้มันห้องเรียงเลยนี่หว่าใช่ปะ เออ ห้องทองเล่นง่ายกว่าเยอะเลย มันไม่ต้องไปเดินวนหา คือมันไปเป็นทางตรงเลยอะ อ๋อ เจอตัวเองเว้ย
近づけさせません。
ฮะ ไม่ตาย โอ้โห อึดเนาะ ระดับทอง <coughs> โอเค เจอ8 เวล8หน่อย
近づけさせません。
ระดับทองโทบยันกับอันติเวล8จ้า โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมต้องขอบอกเลยนะว่าคลิปวิดีโอนี้ผมอัดตั้งแต่ตอนช่วง2ทุ่มประมาณ สองทุ่มสิบห้า จนตอนนี้3ทุ่มอ่ะ ผมใช้เวลาอัดคลิปนี้40นาที แต่คุณผู้ชมอาจจะได้ดูแค่ประมาณแบบ10กว่านาทีเงี้ย เพราะว่าคือกว่าจะเล่นจบแต่ละด่านเนี่ยแม่งโคตรใช้เวลาแล้วคือมันไม่ได้แบบว่าจบปุ๊บตัดจบเลยอ่ะ มันต้องรอเวลาจนหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นด่านสุดท้ายสีทอง มา ถ้าลมเข้าอะไรแบบ ยังไม่ทันพูดเตรียมใจอะไรเลย ให้ลูกแก้วเลือดเนี่ยนะ โอ้กุญแจกูอยู่ไหน อยากได้กุญแจ โอเคก็ได้ก็ได้ โอเคแล้วผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะผมสำหรับในส่วนของ Special Searching Mission นะครับผมนะที่ เป็นส่วนของ Seven Star Ranking Up นะผมนะก็สำหรับรอบนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมนะซึ่ง บรอนซ์9ครั้งนะครับผมนะแล้วก็ Silver 3แล้วก็ Gold 1นะครับผมนะซึ่งก็ ของรางวัลที่มันน่าประทับใจก็มีในส่วนของตัวกันใบอ่ะที่ว่าได้ของด่านบอลส่วน Silver ได้กบเซียนเงินมา2ใบก็โอเคครับผมส่วนโกเนี่ยได้หัวได้เลือดอ่ะอยากได้กุญแจอ่ะคือแบบกุญแจน่าจะเป็นของอะไรมากผมเห็นมีคนโพสต์ในกิวผมอ่ะมันได้กุญแจกับได้กบเซียนโอ้โหแบบ อะไรวะ ขิงนี่วะ ทำนองนั้นโอเคเป็นว่าขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับผมนะก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็สามารถฝากไว้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะผมวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า See you bye ค่อยๆต้องเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย